สวัสดีทุกท่านค่ะวันนี้นะคะก็มีการประชุมกันทุกภาคส่วนนะคะก็มีการประกาศนะคะว่ารัฐบาล กำลังจะประกาศยกระดับนะคะการแก้ไขปัญหา e อาชญากรรมข้ามชาตินะคะโดยที่ไทยอาสาเป็นเจ้าภาพในการปรับปารามอาชญากรรข้ามชาติในการหาความร่วมมือกับนานาประเทศค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชญากรรอาชญากรรทางเทคโนโลยีนะคะที่กระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน,นะคะ่ะรวมไปถึงเรื่องของความเชื่อมั่นของประเทศไทยในระดับนานาชาติด้วยค่ะก็อย่างที่เป็นปัญหาในเรื่องของพวกแสแกมเมอร์ต่างๆนะคะคอเซ็นเตอร์ที่ก็ได้รับผลกระทบทั่วโลกค่ะอันนี้ก็ขอยกระดับ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหานี้ค่ะจากข้อมูลของทาง UN นะคะหรือว่าสหรประชาชาติค่ะได้มีข้อมูลว่ากัมพูชานะคะถือเป็นแหล่งศูนย์รวมอาชญากรรมระบโรกค,ค่ะแล้วก็เป็นภัยต่อความมั่นคง,งของชาตินะคะซึ่งมีมูลค่ากว่า600ล้านบาทค่ะแล้วก็ทาง UN ก็ได้มีข้อมูลที่ปเปิดเผยออกมายนะคะว่า40-60%ของ GDP ของกัมพูชาค่ะ,คะมาจากคอร์เซนเตอร์ค่ะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของการฟอกเงินนะคะที่มีกันอย่างต่อเนื่องอันนี้เราก็ต้องพยายามจะรักษาในเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนของประเทศไทยด้วยค่ะประเทศไทยนะคะโดยหน่วยงานของความมั่นคงทุกหน่วยงานนะคะกระทรวงดีกระทรวงมหาดไทยกระทรวงต่างประเทศค่ะเร่งดาเนินการปรับปรามอย่างเด็ดขาดตามแนวชายแดนโดยจะกําหนดมาตรการดังนี้ค่ะ เรื่องของความด้านของความมั่นคงนะคะจะเพิ่มของความเข้มงวดในการควบคุมการเข้าออกจุดผ่านแดนนะคะทั้งการจํากัดเวลาเปิดปิดด่านชายแดนทั้ง7จ,จังหวัดนะคะก็จะมีการห้ามรถยนต์แลวก็บุคคลภายนอกนะคะยกเรายกเว้นให้นะคะในเรื่องของกรณีที่มีเหตุจําเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักเรียนนักศึกษาที่ต้องข้ามมาเรียนนะคะแล้วก็มีผู้ป่วยที่ต้องข้ามมาใช้โรงพยาบาลนะคะแล้วก็มีการซื้อ,อพวกจัดจ่ายเรื่องอุปโภคของบริโภคบริโภคที่จําเป็นณนะ ในที่ตรงนั้นนะคะนอกจากนี้ค่ะเราก็ห้ามให้นะักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะเข้าไปเล่นการพนันในพื้นที่ชายแดนนะคะรวมถึงการเข้มงวดโดยการเดินทางโดยเครื่องบินนะคะไปยังเสียมราดนะคะเพื่อไปเล่นการพนันด้วยค่ะ ด้านของอชัชญากรรมเทคโนโลยีค่ะกระทรวงดีแล้วก็กระทรวงดีนะคะโดยศูนย์เอโจะดําเนินการตรวจสอบในเรื่องของบัญชีมาแล้วก็เส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอร์เซนเตอร์ข้ามชาตินะคะอย่างเข้มงวดรวมถึงการระงับการบริการอินเทอร์เน็ตแล้วก็ประตูอินเทอร์เน็ตใต้น้ำนะคะที่ไปยังหน่วยงานทางการทาหารและความมั่นคงของรัฐบาลกัมพูชาทั้งหมดนอกจากนี้ค่ะต้องร่วมมือกับทางปป,ปงนะคะในการสร้างมาตรการคว่ำบาตร ผู้ที่เป็นอาชญากรรมข้ามชาตินะคะที่พบว่ามีในเรื่องของการฟอกเงินนะคะรวมถึงการยึดหรืออายัดทรัพย์ที่โยกย้ายไปต่างประเทศด้วยค่ะในเรื่องของการส่งออกไฟฟ้าน้ำมันและสินค้าผ่านชายแดนค่ะเราต้องระงับส่งออกสินค้าที่เกื้อหนุนนะคะต่อกิจกรรมของกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติค่ะโดยยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะพิจารณาถึงความเหมาะสมในการระงับ การส่งออกน้ำมันแล้วก็เชื้อเพิงไปยังกัมพูชาที่จะนําเอาไปใช้ในกิจกรรมที่ผิดกฎหมายต่างๆค่ะด้านการพาณิชย์ค่ะกระทรวงพาณิชย์นะคะมีมาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกรแล้วก็ SME ที่รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนค่ะโดยขอความร่วมมือกับทงังภาครัฐนะคะและภาคเอกชนในการช่วยรับซื้อสินค้าค่ะ ด้านการประสานความร่วมมือกับนานาชาติค่ะกระทรวงการต่างประเทศจะประสานกับประเทศต่างๆนะคะและก็องค์กรระหว่างประเทศในการปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะโดยให้ไทยเป็นศูนย์กลางการปฏิบัติร่วมในภูมิภาคค่ะโดยดิฉันนะคะก็มีการกําหนดให้ทุกภาคส่วนนะคะกําหนดทำลายค่ะทั้งเอ,อ่อแล้วก็ KPI นะคะในการ ดยมาตรการอย่างชัดเจนนะคะโดยขอให้ภายใน3เดือนนี้นะคะสถิติการแจ้งความของคนไทยความเสียหายการยึดทรัพย์แล้วก็การดำเนินคดีเครือข่ายจะต้องเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมค่ะรัฐบาลก็ขอเน้นย้ำนะคะว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหานี้อย่างเร่งด่วนนะคะเราจะเห็นได้ชัดว่าตั้งแต่เรามีมาตรการในเรื่องตัดน้ำตัดไฟทางด้านของเมียนมามานะคะก็ทำให้ตัวเลขของการ ของ call center นี่นะคะเสียหายประมาณ30,000ล้านนะคะแต่ว่าอย่างเคสที่คนไทยนะคะโทรไปแจ้งในเรื่องของการเกิดการแกล้ง call center เนี่ยนะคะก็เป็นตัวเลขที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะที่ผ่านมาแล้วก็ตอนนี้ก็ทราบว่า พวกที่ทาทำเรื่องอาชญากรรมต่างๆเนี่ยย้ายถิ่ฐานนะคะจากเมียนมาเข้าไปที่กัมพูชานะคะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีมาตรการเรื่องนี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นเพื่อที่จะได้ปราบปรามแล้วก็ป้องกันในเรื่องของคนไทยจะถูกหลอกออในอนาคตข้างหน้าด้วยค่ะขอบคุณค่ะพอเรามีมาตรการแบนี้ธุรกิจไทยที่ทุนอยู่ในกัมพูชาเป็นแิบใดบ้างจริงแล้วเนี่ยในธุรกิจของคนไทยเองที่อยู่ในกัมพูชาเนี่ยเ,เรา เราสนับสนุนมีแล้วนะคะในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซัพพอร์ตทั้งเรื่องของการทูตหรืออย่างไรเนี่ยก็คือเต็มที่เราไม่ได้มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะอย่างที่ผ่านมาเนี่ยมีในเรื่องของออทางกัมพูชาเองประกาศในเรื่องของการไม่รับน้ำมันใช่ไหมคะเมื่อเมื่อคืนนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของตรงชายแดน ท,ที่ที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าถ้ามันลุกลามมากขึ้นมีการที่ไม่รับนะ้ํามันมากยิ่งขึ้นเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัวทางผู้นาของกัมพูชาเองเนี่ยจะต้องเป็นคนกําหนดราคาน้ำมัน ะะซึ่งถ้าไม่รับจากของไทยเนี่ยก็คงจะทําให้ราคาน้ํามันสูงขึ้นก็ไม่แน่ใจว่าทางกัมพูชาจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเป็นคอสที่ตกอยู่ที่ประชาชนกัมพูชาหรือว่าถ้ามีคนไทยที่อยู่ตรงนั้นด้วยเนี่ยก็เรื่องนี้ก็จะมีมีผลกระทบะนะคะก็ต้องก็ต้องบอกไว้ค่ะ ค่ะเราก็สำรวจหมดอยู่แล้วนะคะแต่ว่าที่แจ้งมาในฐานข้อมูลนส่วนใหญ่แล้วธุรกิจไทยที่ทําอยู่ในกัมพูชาจะเป็นประเภทโรงแรมนะคะเป็นส่วนมากแล้วก็จริงๆก็จะอยู่ในตัวเมืองซึ่งตรงชายแดนเนี่ยยังไม่ค่อยมีนะคะแล้วส่วนที่เป็นผลกระทบต่อคนไทยเองที่อยู่ฝั่งเราเนี่ยในเรื่องเกษตรกร,ร,กรหรือ SME ต่างๆเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยคะ่ะก็พร้อมที่จะสปอร์ตแล้วก็ช่วยในการซื้อสินค้าของพี่น้องประชาชนค่ะ ความมั่นคงตามเนี่ยไทยแดงนะคะไทยกัมพ uh uh> ูชาในเรื uh ่องขการก้าวข้ามชาติเนี่ยวันนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีดมอบบทบาทอะไรเพิ่มในส่วนของทหารที่ต่อหน้าผู้ดูแลก็เรามีการมอบอำนาจนะคะในเรื่องของที่ที่มีการประชุมสมชไปแล้ว สักพักแล้วนะคะสักอาทิตย์ที่แล้วนะ,ะอาทิตย์ที่แล้วเนะะี่ยค่ะก็มอบในเรื่องของการควบคุมชายแดนเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้พิจารณาจากหน้าง,งานตรง,ตรงตรงคนหน้าง,งานเลยว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ให้อำนาจทางทางศาลนีช่วยดูเลยว่าเราควรจะปิดหรือจะเปิดหรือจะยังไงตรงนั้นค่ะจากตัวเลขนฮะมีข้อมูลไหมคะว่าคุณใครถูกหลอกไปทางถูกหลอกมีินไปจากที่ตรงนั้นเท่าไหร่ถูกหลอกคือหมายความว่าถูกหลอกไปเป็นสแกมเมอร์เหรอคะหรือว่ายังถูกหลอ,อกเงินใช่ไหมคะจริง ค่ะก็อย่างที่บอกว่าออพอเช็คเรื่องตัวเลขเนี่ยตรงแ้งคอร์เซนเ็เซนเตอร์เนี่ยเขาเสียหายไม่ใช่นีไม่ใช่เรานะเขาเสียหายเนี่ยประมาณสามหมื่นล้านนะคะที่หลังหลันจากที่เราปราบปรามเรื่องคอร์เซนเ็เซนเตอร์อย่างจริงจังมาแต่ว่าตัวเลขว่าเป็นใครกี่คนนะยังยังไม่มีอ๋อของของไทยวันละ80ดสิล้านบาทที่ท,ที่ที่ไม่ที่ไม่โดนนะที่โดนแปดสิบล้านบาทตอนนี้แต่ว่าทั้งหมดรายได้ที่เขาเสียคือสามหมื่นล้านค่ะโอเคจะให้ทาง ขาให้ทางทางผบมไหมหรือว่าทางกระวงาโหมมีทางผบอมีปะทางผบมีมีเพิ่พมเติมชชเชิญเลยค่ะขอชะชเชิญทางเจเลตำรวจค่ะท่านเชิญเลยค่ะเออผมได้รับมหมายท่านนายรัฐมนตรีแล้วก็ได้ได้รับมอบหมายท่านผบสุดครับเป็นผบสกรแปดแปดที่รับผิดชอบเกี่ยวเรื่องการปรับปรามแก๊งคอ call นเตอร์ซึ่งจะมี หน่วยงานต่างๆนอกเหือจากตํารวจแล้วก็มีทั้งทหารปกครอง,องสกสทชและหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้องนะครับมาทํางานร่วมกันครับซึ่งนโยบายที่จะเนือการครับก็คือเรื่องสําคัญที่ท่านนายกได้ว่าหมายในที่ทประชุมคือตั้งศูนย์เป็นบอล์มขึ้นมานะครับในการประเมินสถานการณ์ทุกๆวันครับโดยจะประกอบด้วยหน่วยงานต่างๆที่ผมกล่าวถึงนะครับรวมทั้งหน่วยงานของประเทศต่างๆนะครับทั่วโลกนะครับ ที่จะเข้ามาร่วมการอยู่ในศูนย์แห่งนี้แล้วก็องคอ์กรององค์กรนานาชาตินะครับไม่ว่าจะเป็น UNODC i n t e ินเทโพหรืออเชนโพนะครับเราก็จะเชิญเข้ามาตั้งเป็นศูนย์รวมขึ้นมาเพื่อให้ประเทศไทยเราเป็นศูนย์กลางนะครับในการช่วยเหลือปราบปรามแก๊งคอร์เซ็นเตอร์นะครับโดยเฉพาะยิ่งในประเทศกัมพูชาซึ่งเราพบว่าในปัจจุบันประเทศกัมพูชาเป็นแหล่งแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ที่มีในในประเทศเกอนบ้านเนี่ยถือว่าเป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ที่ใหญ่ที่สุด นะครับมีการเคลื่อนย้ายจากทางฝั่งเวดีประเทศพม่ามา,มาทางประเทศกัมพูชาครับกรันนีเป็นเป็นจุดหลักครับรวมทั้งเราจะมีการดําเนินการสืบสวนขยายผลครับจับกลุ่มอ,ออกหมายจับนะครับในกรณีบุคคลที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในกัมพูชาที่ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องการให้ที่ตั้งจุดที่ตั้งของแก๊งคอสเซนเตอร์ต่างๆ รวมทั้งผู้เกี่ยวข้องทางด้านการเงินต่างๆนะครับอันนี้เราก็จะมีการสืบสวนขยายผลขอสารองคหมายจับต่อไปครับอากาองต่างะที่มาร่วมมือในการให้ปัญานให้ความร่วมมือแล้มีมการทพ้นสถาแที่จัการกับูารวาครับครับสำหรับ UNODC ผมเป็นหัวหน้าชุดเฉพาะกิจของ u n o d c อยู่แล้วครับในเรื่องของการปรับปรามการเซานเตอร์ราคามนุษย์ครับตรงนี้เรามีการประชุมมาอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็เป็นในทิศทางที่ผมนำเรียนนะครับ ในเรื่องของการนําประเทศต่างๆเข้ามาร่วมกันอินเทอร์โพเราได้มีการพูดคุยครับอินเทอร์โพเป็นพวกเราเป็นสมาชิกกมพูชาก็เป็นสมาชิกครับตรงนี้ทางอินเทอร์โพก็จะมีกลไกในการขับเคลื่อนให้สมาชิกช่วยเหลือในการปฏิบัติการในการปรับปรามต่างๆส่วนเอเชียตะวในในปลายสัป,ปด,าสด,ดาห์เดือนสิ้นเดือนกันยายน้าครับทางสำนักตุริชชาจะเป็นเจ้าภาพจัดงานในเชียงโพในส่วนของตำรวจซึ่งจะมี10ประเทศแล้วก็มีออฟเซอร์เวอร์มาจากประเทศต่างๆตัวโลกนะครับในการเข้าร่วมประชุมซึ่งทีมหลัก ของสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ในงานในเชนโพเราก็จะพูดถึงเรื่องของการปรับปรามแก๊งคอร์เซนเตอร์เป็นหลักครับโดยมีเป้าหมายครับเราต้องการให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งการแลกกันครับว่าคนที่ถูกหลอกในประเทศต่างเนี่ยแก๊งคอร์เซนเตอร์อยู่ที่ไหนนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะสามารถช่วยในการปราบปรามได้ง่ายครับครับอันนี้ก็จะเป็นทีมที่เราจะพูดในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ครับเป็นทีมหลักครับ <ersch> ซึ่งตอนนี้36ประเทศครับที่เราพบว่าเข้าไปทํางานอยู่ในแกงคอ c a เ l นเตอร์ที่ถูกหลอกไปที่ฝั่งเมียวดีนะครับเราก็เชื่อว่าในฝั่งลุมชาก็ตัวเลขคงไม่ได้ต่ำกว่านี้มากครับอยากทราบองของในที่ของอาหารนะคะเราอสะบอกว่าในเรื่องของบทบาทที่จะต้องดูแลในเรื่องปัญหาอาจจะรังค่างชาติตรงนี้เนี่ยเราต้องมีการขยับหรือปรับบทบาทหรือว่าม time, uh, be, so ีหน <laughs> yeah, so. ้าที่อะไรเพิ่มมากขึ้นจาก ขอบคุณสําหรับคําถามนะครับในเรื่องของทหารเรื่องแรกที่รับคําสั่งวันนี้ก็คือดําเนินนโยบายเรื่องซีลเซฟสต็อปนะครับคือจะต้องรัดตระเวนตามจุดช่องทางธรรมชาติมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้เรียนท่านนายกรัฐมนตรีแล้วว่าปัญหาตามแนวชายแดนโดยเฉพาะเรื่องแก๊งคอสเซนเตอร์เป็นปัญหาที่ใหญ่นะครับในปีหน้าการจัดกําลังในเรื่องของการก้อกการเทศนั้นจะต้องมีกําลังที่สอดคล้องกับปัญหาที่เพิ่มมากขึ้นอันนี้เรื่องแรกครับ เรื่องที่สองทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ขอให้บรูรณาการการทำงานตามแนวาสแดนซึ่งทุกวันนี้กองรป้องกันประเทศเนี่ยบรูรณาการในหน่วยความมั่นคงก็คือทหารและก็ตำรวจตัวแยวสแดนแต่ส่วนที่เป็นของราชการพลเรือนเนี่ยจะมีศูนย์สั่งการจังหวัดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด่ยเป็นผู้บรูรณาการเพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้ต้องส่งฐานข้อมูลกันทุกวันในการแก้ปัญหาเรื่องแนวาสแดนครับส่วนที่3ก็คือสับศูนย์แนวทางของท่านเจริญตำรวจแห่งชาติครับในการพูดคุยในทุก,กระดับไม่ว่าจะเป็น A B C J B C หรือ G B C เพื่อช่วยกันปราบปรามอาชญากรรมซึ่งเป็นปัญหาของโลกก็คืออาชญากรรมในเรื่องของทางเทคโนโลยีนะครับข้ามชาติครับมันมีบทบาทอะไรที่เราต้องตัดเป็นกรณีพิเศษเลยนะในเรื่องนี้นต,ตอนนี้ก็แบแบบที่ผมเรียนข้อแรกเลยครับก็คือเราต้องหาได้ว่าช่องทางธรรมชาติมันมีจุดไหนบ้างที่คนข้ามถ้าท่านสังเกตดูข่าวสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยทางกองรับบริพาเนี่ยจับคนที่ข้ามตรงช่องทางธรรม,ชา,มชาติมากขึ้น บวกกับวางเครื่องกิดควางกับเครื่องเฝ้าตรวจมากขึ้นนะเขาจะมีข่าวทุกๆคืนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ออกจากประเทศไทยไปหรือหนีกลับมาครับก็เป็นเรื่องที่ผมว่าต้องสับสนซึกก่งกานและการระหว่างผู้บังค,คับใช้กฎหมายคือเจ้าที่ตำรวจกับเจ้าที่ทหารที่อยู่ตามเนือใช่ไหครับขอบคุณครับผม